สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าถ้ำพามาเบิ่งเด้อนี่ข้าวหลามบ้านพินทอง เพื่อนกันค่ะข้าวหลามเพื่อนกันมื้อนี้ วิถีชีวิตบ้านๆเนี่ยค่ะ เฮ็ดข้าวหลาม
ข้าวหลาม
เฮ็ดข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวไหม้
ข้าวหลามข้าวไหม้เด้อนี่ นี่ล่ะบ้านพินทองบ้านติดกับนี่ล่ะทาง โชคชัยเดชอุดมนี่ล่ะ บ้านพินทอง เพิ่นเฮ็ดข้าวหลามเป็นอาชีพหลักเลยนี่
อำเภอหยังล่ะ
แซ่บแซ่บอำเภอประโคนชัยอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ข้าวหลามเพื่อนกัน นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า พาไปเบิ่งแหน่ว่าวิถีชีวิตเพิ่นเฮ็ดแบบใดเฮ็ดข้าวหลาม เฮ็ดข้าวหลามเฮ็ดแบบใดนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่
มาตอนจบเนาะ
เออ
มาตอนจบก็เตรียมสิขายแล้ว
มันหนาวพี่น้อง อาสิมาบ่ทันที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ
ตอนสุดท้าย
เตรียมออกขายแล้วเนี่ย
เออสิเตรียมออกขายแล้วซื้อร้านหยังเนาะนี่เนาะ
สกุลแก้วค่ะ
อ๋อ สกุลแก้ว
ข้าวหลามสกุลแก้วนะคะ
ข้าวหลามสกุลแก้วเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมานี่ ซื้อข้าวหลามสกุลแก้ว ขายเบิดซุมื้อเด้อนี่ บ่มีค้าง เบิดซุมื้อเลยนี่
ข้าง บ่หลายเนาะ
เออ เพิ่นอยู่แบบพอเพียงเฮ็ดแต่พอได้ ขายเบิดก็พอ บ่โลภมาก เนี่ยนาเนี่ยนาคนเฮ็ดเด้อนี่ นาคนเฮ็ดข้าวหลามเนี่ยน่ะ จำไว้เด้อนี่ผ่านไปผ่านมานี่พี่น้อง เพิ่นขายอยู่หน้าบ้านเพิ่นพอดี ข้าวหลามสกุลแก้วเด้อนี่ซื้อร้านเพิ่น แวะอุดหนุนแน่เด้อค่ะ พี่น้อง
มีสัญลักษณ์ด้วย
เนี่ยเห็นไหมนี่ มันมีสติกเกอร์พร้อมนี่ มึงดูเพื่อนใส่สติกเกอร์นี่ จำยกขึ้นดูนี่ จำยกขึ้นเบิ้งนี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันมีสติกเกอร์ของเพิ่นแน่นี่ แต่ละร้านมันสิเป็นจังซี่
รับประกัน
เออรับประกัน
ของทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
เออ
ฮะ
มัดละ100 บาทนะคะ มีเบอร์โทรให้ด้วย
เออเพิ่นมีเบอร์โทรให้นำพร้อมเด้อ
ถ้ามีปัญหาอะไรโทร คุยกันได้นะคะ
ไม่สดเบิดซุมื้อ นี่แหละ นี่แหละมาสั่งเพิ่นนี่ล่ะนี่ มาสั่งเพิ่นไปสีเกตก่อน
ขั้นตอนสุดท้ายเตรียมออกขายแล้วนะคะ มาไม่ทันขั้นตอนไหนตอนแรกที่กำลังทำ อันนี้มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วออกขายแล้วค่ะ
เพราะว่าเพิ่นตื่นแต่เช้าพุ่นเนี่ยตื่นตั้งแต่ตี 2พุ่นมันมาเฮ็ดข้าวหลาม ตื่นบ่ทันย้านผีหลอก นี่เป็นคนเนี่ยอยู่เบื้องหลังนี่พี่น้อง เบื้องหลังการเฮ็ดข้าวหลามนี่
ลำบากครับ
เฮ็ดข้าวหลามจนส่งลูกเรียนจบปริญญาพุ่นเด้อพี่น้องเด้อบ้านพินทองนี่ อาชีพของเพิ่น บ้านนี่ก็เป็นบ้านของป้าถ้ำเองแหละค่ะนี่ บ้านพินทองเด้อจ้ะเด้อนี่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุน
ถนนโชคชัยเดชอุดม
สัก โชคชัยเดชอุดม ถนนสายหลัก
สาย24
แม่น ชื่อร้านสกุลแก้ว ขายอยู่หน้าบ้านเพิ่น
โอ้ยนอนลูกหลานก็ได้
แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ